ใครถูกฟ้องคดีเช่าซื้อบ้างคะ แต่เจ้าหนี้นำคดีที่นานมาแล้วมาฟ้องเรา ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าคดีนั้นน่าจะขาดอายุความไปแล้ว วันนี้กฎหมาย DIY จะสอนเพื่อนๆเขียนคำให้การต่อสู้คดีในคดีเช่าซื้อประเด็นขาดอายุความ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนๆว่าในสัญญาเช่าซื้อเป็นสัญญาที่ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้นะคะว่าอายุความเท่าไหร่ ดังนั้นจึงต้องใช้อายุความตามปกตินะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสัญญาจะมีอายุความ 10 ปี นับแต่วันที่เราผิดนัดไม่ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายนะคะ จนถึงวันฟ้องเนี่ยจะต้องเป็นระยะเวลาไม่เกิน 10 ปี ซึ่งกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้ลูกหนี้เนี่ยเป็นหนี้ลากยาวไปตลอดชีวิตนะคะทีนี้มาดูประเด็นในการเขียนคำให้การคดีเช่าซื้อของเรากันเลยนะคะ ก็จะมีข้อความว่าเมื่อธนาคารหรือผู้ให้เช่าซื้อนะคะ ได้นำรถเราไปขายทอดตลาดแล้วเนี่ยได้เงินน้อยกว่าค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระ แล้วเงินยังขาดอยู่ ดังนั้นเมื่อสัญญาเช่าซื้อเลิกกันแล้วเนี่ยผู้ให้เช่าซื้อนะคะ จะต้องฟ้องคดีกับเราภายในวันที่เท่าไหร่นับแต่วันที่เราผิดนัดนะคะ ซึ่งในคดีนี้ธนาคารนำรถออกขายเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ นับถึงวันฟ้องในคดีนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว จึงเกินกำหนดระยะเวลา 10 ปี หนี้นี้ขาดอายุความแล้วนะคะ โจทก์จึงไม่อาจใช้สิทธิเรียกร้องฟ้องค่าเสียหายตามสัญญาเช่าซื้อ ขอศาลได้โปรดพิพากษายกฟ้องด้วยนะคะ ข้อความก็มีสั้นๆประมาณนี้นะคะส่วนเอกสารเราก็จะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆดาวน์โหลด แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อความตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้เลยนะคะ
กฎหมายใกล้ตัว อย่ารอให้มีปัญหาแล้วหาทางแก้ จะดีกว่าไหม หากสะสมความรู้ไว้ตั้งแต่วันนี้ ความรู้ของคุณสามารถแก้ไขปัญหาของคุณและคนที่คุณรักได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ